มันนีค่คนฮออมาครหาเนีย่ยมามอนี่มากก็แปลกนะอ้าวใครยังใครดีมาสู้เจ้าว่าครยยังใครดีจใคย,ยังแมจ้หายใครยังแมเจ้า,ายยจถามคอยเห็นย่าง ค่อยทำแล้วค่อยเป็นตำรวจไหมค่อยเป็นตำรวจไหมเจ้าแห่นบ่เจ้าดูนี่ค่อยบดได้คายเสียงสิบติดไาาด,ด้เจ้าเข้าหานผิดแล้วเจ้าเป็นตำรวจเจ้าเข้าหานผิดแล้วไคนฮอลลนเนี่ย่าค่เห็นตำรวจบ้างคนฮอลอนเนี่แมน คอยบอกเคยเห็นตำรวจใด,ดเจ้าข้าวฮานเห็ดยังคอยกับข้าวแล้วข้าวมาได้จับกัดไหนคุณหัวร้อนนีนู่นี่คนณหัวร้อนนู่นี่โน่นี่คอยก็แค่ไปซื้อเครื่องบริโภคคนณหัวร้อนเลยคอยบริไปซื้อเนื้อยัางมาอ่างฮานาขออาา้าวขคาไพโดยคุณตำรวจ เฮากำลังมาใหม่ครับคุณตำรวจตำรวจอย่าอย่าไปทื่ชานะครับ่คยมาจอกบ้านนอกครับคุณตำรวจใช่ครับคุณตำรวจลุงคุณนี่มาใหม่ครับครับพมมาได้มากรานนะครับพมแค่มาซื้อาหารโอวพอกนะครับครับ ่าตือนเตารลอดอ้าวตาแดงไปโดนอะไรมาไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับตำรวจไม่มีไม่มีมีไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มีครับไม่มีไม่มีโอ๊ยหานพอกเจ้านี่ก็แปลกๆปก่ะหาหานนี่คงไม่เคยเห็นตำรวจเนาะ thank you